กิจกรรมสวดความเพียร พระปิดตาลาว หลวงปู่ทวด ชื่อเฟซบุ๊ก Phattrawut ศูนย์หนึ่งสี่ ครั้งที่ ห้า วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บทสวดมนต์ครับ บัดนี้เป็นการสวดครั้งที่ ห้า วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายภัทราวุฒิกล้าทุกวัน ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมกะคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจะนัง สาทะโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพทา ปัตโตสัพโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพทา ปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สะมะยังภควาสเกสุวหิรติกปิระวัตถุสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังเคนะสิท ธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพพะ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิจะโลกะทูธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะทะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิ กานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควาสักเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธิสิท สัทธัง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทะสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิยะ เยนะภควา เตปุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคถา ภาเสยามาติ อัฏฐโขตา เทวตา เสยยะทาปิ นามะพะละวา ปุริโส สัมมัญชิตังวา พาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหังสัมมินเยนะ สัมมินเชนะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตระหิตา ภควโต ปุระโค ปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตา เทวตา ภควันตัง อภิภา อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวากายา สมาคตา อาคะตัมหิ อิมังธัมมะสมะยัง ทิขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัฏฐโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสิ ตันตะภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตังอัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตตานิคะเหตวา อินทรียานิรักขันติ ปันทิตาติ อัฏฐโข อปราเทตวา ภควโต สันติเกอิมังคาทังอาภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวา ปะลีคัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจะรันติ สุทาวิมะรา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัฏฐโข อปราเทตวา ภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสัง เทหัง เทวกายัง ปริปูเรศสันติติ อัฏฐโข ภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุ เทตวาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสะสะทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุง อตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตัง เอตปรมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ มยหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภัคคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภวิสสันติ เสยยะทาปิ มยหัง เอตระหิ อาจิกิสสะมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามี ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิเสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถสาธุกัง มนะสิกะโรธะ ภาสิสามีติ เอวัมภันเตติเข เอวัมภันเตติโขเต ภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสมิ ยัตถะภูมา ตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพลัง ปะหิตตาสมาหิตา ปุทูสีหาวะ สันลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนาสาสุธา วิปปัสสนามะนาวิลา ภิโย ปัญจสเตยตวา วะเนกปิระวัฏฐเว ตะโต อามันตยิสัทธา สาวะเก สาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัมปะมะกะรุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง